คุณที่ให้ความ
มันก็ช่วยให้รองพื้นแบบไม่ต้องใช้เยอะแล้วก็
เธอ
เกลี่ยไปกับป้าย
ใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีก
เปลี่ยนเสื้อมัน
ลังใจ
มือขึ้นหน้าผากร้อยอีก เปลี่ยนหล่นยังมัน ยุ่นที่คันยุ่น
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ใส่สุด ส่วนมันนี่กระจก
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอ
ใส่คุ้มปุ่ม
คุณที่ให้ความรัก
ส่งจะทำอะไรเลยมันไม่จุดมันติดเลยใส่
พบ โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย เมนูเราอันอกหัก บรูอกหักอย่างบริถามบริสอนเรื่องส่วนตัวแต่ว่าอกหักอีหลี
โอ้ยอีหลี
แต่ว่าเก็บตลกไปซื้อ อกหักพนาโอ้อกหักสำเทา สักว่าทุดภูแถบผัวบอกปานนี่เฮ้ย ว่าเพิ่นว่าที่มันนายเรื่องมีผัวนี่ที่มันนายคักอิ่มเอิบคักเพิ่นว่า ที่มันนายอิ่มเอิบคักพนาเดี๋ยวเบิ่งที่มันไหมันห่องเอียงแต่เสาแต่เซี่ยวแต่ก็แต่อัลบั้มหนึ่ง
พ่อของปลาปะ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ผัวปลาหาเรา มันมีเพลงนี้จริงๆนะ
หัวปลากระหาปรี
พี่ทุกคนถามว่าไม่ปริมาณงานอยู่สุขนครติจ้า
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าดูฉันไงเติบเนี่ยนี่ที่เติบอีสานนครแม่น
วันนี้หรอ ปะปะปะ
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโล
ลูกกับใครบ้างกับบอสโนกับเฮียหน่อยครับ
เข้ามาแบบให้ฉันมีกำลั
ถ้ามีสามคนนี้ขึ้นพร้อมกันแสดงว่าจะไม่มีสามคนนี้ไป
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ไปกับว่ามีอีสานนครศรีมาไกลๆเขาเนี่ย
พี่น้องอ่ะมันคือเป็นขาวๆเดี๋ยวฟิลเตอร์มา
ด้วยมันก็เพิ่ม อืมอันนี้
ข้าออกได้บ่
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
มันนี่โหดไหม
ใบใหม่
จริงเออ
เธอ
เข้ามาแบบให้ฉัน
เพิ่มสเต็ปเราเนี่ยค่ะ
มันจะไปเห็นความจริงเลย
ถ้าหากมีเวทม
ขอเพลงใส่บาสิบอทิมกันเนี่ยท่านใส่บาสิบอทิมกันใส่บาสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันฮ่าอาอา อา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 เมีย
ฉันในเมื่อวาน
มื่อแรกเดี๋ยวมื่อแรกสิร้อง
เงียบเหงา
หน้าไปที่ ลองให้เมนกได้นี่ลองให้ไป ลองแทนใจเมนก ใส่บาสิบอทีมการผัวบาสิบอทีมเมีย เมนกเล่ากะ สามมือดีสี่มือไร แม่มือนี่วัดพระล้วนกวดพี่น้องไปท้าเมืองจะนั่น เพราะเดี๋ยวว่ามือนี่เขาจะเบิ่งนางหลายเรื่องแห้งขึ้นเลยเนี่ย จนคำ เทิงสารคามกัน คุณยายท้องก่อนกับเรียนล้างเรื่องนึง มือนี่คุณนกกับเรียนหนังเรื่องนึงแม่แม่บอดแม่บอดกับแม่บอดบิ๊กเรียนหนังคนละเรื่องมัน
เป็นซีรีส์
โอ้ยน้อง
เอาไว้อยู่ร่วมกันเนาะ
เอาเรื่องกันจะหาคนมาใส่
ไปคนกัน
เอาเรื่องกันก็สิเลือด
บางคอมเมนต์เราก็จะทำท่ามองไม่เห็นนะคะ
เห็นไหมว่าเขาไม่เลิศหรอ ตีเชิงมาได้นะคะตี
เดี๋ยวมันจะนั่นนู่นนี่บางบางคอมเมนต์เราก็จะทำท่าไม่เห็นนะคะ
ไม่ใช่ทำถ้าไม่เห็นมันข้ามไปเฉย เขาก็คอยที่คอยเรียนเพียงไม่มีอย่างดอกคอยเรียนใช่แม่คอยละลายแล้วแบบ แล้วหัวแม่เขากับผัวป้าเนาะ เขาเพื่อเขาสิเขาว่าคือสิดูแลคาแท้ผัวนั่นน่ะ
แล้ว เศร้าจริงแต่ว่าอยากไม่อยากให้เศร้าอยากให้แบบมันมวน
อืม
น้ำตาแล้วกับน้ำตาอีหลีล่ะถึงว่า
น้ำตาอีหลีแล้วกับหัวไปน้ำถึงเคยไปไปพ่อหลาเมียนก
เอาเวลาเขาเขาเสาอยู่กับหมูเขากับหัวเด็ดหมายถึงว่าก็เสียใจอยู่แต่ก็อยู่น้ำมูน่ะแหมแบบ ก็ต้องม้วนไป ชีวิตก็ต้องม้วนบอก
ต้องระวังมิจฉาชีพเด้อสัน แม่ชนสวัสดีครับแม่ชนสวัสดีครับแม่ชนแม่ชนแม่ชน
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความ
ผิด หวัง ถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่ ร้องไห้จนเสียงแหบก็ยังบ่ตายถึงอายบ่มาแลมอง
จะเสกให้เวลา เดินไปช้า
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน เพจจริงไลฟ์สดได้ถูกต้องอันนี้คือเพจจริงนะครับ เพจจริงต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูก จากทางพี่ Facebook มอบให้
ในเฟซบุ๊ก
ร้องไห้แม่นกน้องบิ๊กเซล มาแม่เก่งมาก ขันเขาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็สี่เหลี่ยมอีดีไง แม่เป็นไรแม่อย่างนี้เราก็จะเป็นบ้าไปตึม
วางมือบนบ่า
ขันเขา
เป็นเพื่อหมอวางมือบนไหล่น้ำตา วางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลนะคันแบบไปปลอบไหมยิ่งปลอบยิ่งร้อง
ยุไปเลยเอาอีกแม่ร้องไปอีกเลยสินะเราว่าเศร้าไปบ่เมื่อยกับบ่เศร้า เพราะเธอไม่เคยรู้หรอกเพราะเธอไม่เคยอกหักมาสั่นฉันอกหักมาจนบินแล้วว่าสั่น เอ้า บินแล้วคือตัวสิ้นบอหรือจังไหน
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
วันนี้เราพูดถึงเรื่องแม่ของเรา
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาบับให้ฉันมีกำลังใจ
แม่โนฟินแลนด์
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
แม่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรัก
หัดอู้กำเมืองเหนือตัวยเจ้าจะมาพะเยาใช่ไหม
เธอเข้ามาบับให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
พยายามต่อเชียงใหม่แล้ว
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
โทรหาบอสโนตแล้ว บอสโนตกำลังนะครับขี่รถกลับสารคามไปหาแม่
เข้ามาทำให้ฉันพบโล
พี่โนตเล่าหนึ่งกำลังกลับไปเคลียร์แม่เล่า
เข้ามาบับให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
สงสารบอสโนตมากวันนี้คุณแม่ทองกร ก็ดูแลกันไปเนาะท้ายเราเราต้องดูแลกันไป
หลับ
ดูแลกันไปพี่น้อง ปรับปรุงแก้ไขช่วยเหลือ เห็นใจเห็นอก
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาบับให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
แม่นกออกไปพอดีศิลปิน
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรัก
สังเกตเครื่องหมายติ๊กสีน้ำเงินถูกใช่ไหมจ๊ะคือเพจจริงมันว่าจะถูกต้อง ถ้าของปลอมมันไม่มีถ้าของปลอมมันจะไม่มี ถูกเพราะติ๊กถูกคือมันต้องการมันต้องส่งบัตรประชาชนส่งเลขบริษัทส่งอะไรให้เขาตรวจสอบ
ยืนยันตัวตน
เดินไป
นี่เลย
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
พี่น้องเขาจะต้องอะไรได้บ้าง
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
สมูเจ้าจะได้เตรียมตัวเบิ้งข่อยแรงสี่ทุ่ม สมูเจ้าเท่าดา คนเหนือเป็น เอฟ ซี บอสบิ๊กเยอะนะคะ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
เพราะเรา เราจะไปงานเซ็นทรัลอยู่นะ เราหวั่นใจเหลือเกิน
ทาตาสีน้ำตาล
โลกใบใหม่
เนี่ยนะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
ดีกว่าเท่ด้วยทาตาสีน้ำตาล
ถ้าหากมีเวทมนต์
ทาตาคือไปว่าอย่างตาสีน้ำตาล
จะเสกให้เวลา
ถ้าสีสมุนมันบอก
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้ก็สีน้ำตาลนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรแต่ว่าอย่าลืมว่าเราอยู่บน อยู่เทิงเวที ไฟก็จะเยอะกว่าปกติมากๆ อ๋อ แล้วก็มีกล้องมีอะไรใดๆนะคะ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
แล้วไปถ่ายรายการเนาะ
พบ โลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
บอบอกว่าเป็นตะคำแต่บอสบิ๊กนะ
ถ้าหากมีเวทมนต์
น้องบิ๊กอยากเอามาสวีเดนเอามาลงแถวบ้านติดต่อใครได้ โบ๊ทได้เลยครับอ้าว
สวิรอบไหนสวีเดนรอบ
ติด นี่แหละ ติดต่อนี่สิไอ
อืม
พี่อะไรนะพี่ยา พี่ที่ที่เอาไปอ่ะ เดี๋ยวโบ๊ทส่ง contact ให้ติดต่อโบ๊ทก็ได้ครับแต่ว่าเราต้องเราต้องให้ติดต่อผ่านคนที่เขาเอาเราไปครั้งแรก
เป็น
ออเกอ่า organize ที่เขาเอาไปจัดต้องให้เขาเป็นคน
ที่ที่เขาเอาไปรอบนี้เพราะว่ารอบนี้ใช่ไหมรอบรอบที่จะไปอืม
รับ ใช่เขาเหมาเรานี้แม่ต้องต้องงานผ่านเพื่อน
เพราะว่าคันคันไปรอบหน้าก็อาจจะต้องทำเรื่องใหม่
ใช่ถ้ารอบนี้ต้องเพิ่มคิวก็ต้องติดต่อกันได้เลย
ก็ใช่ ถ้าถ้าเพิ่มคิวติดต่อแกแต่ถ้าจะเอาคิวที่นอกเหนือจากนั้นก็ก็ต้องเริ่มใหม่ทำวีซ่าใหม่อะไร
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
เดี๋ยวมาไล่ใหม่นะคะพี่ดอกบ๊ายบาย